เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมบุญส่งไข่เกตในสมาชิกวุฒิสภาและในฐานะประธานอนุกรรมาธิการด้านสิ่งแวดล้อมในคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภานะครับ ท่านประธานครับตามหน้าที่ผมก็ทำหน้าที่ติดตามนะครับ การปฏิรูปโดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งรับผิดชอบโดยตรงในการติดตามด้านนี้นะครับ ก็พยายามติดตามรายงานทุกฉบับตั้งแต่เริ่มปีหกหนึ่งเป็นต้นมาจนถึงนี่ก็สิ้นปีหกสามเข้าหกสี่แล้วนะครับ รายงานที่กำลังพิจารณาผมก็ดูสุดท้ายก็คือตุลาคมธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ผมขออนุญาตอภิปราย เฉพาะเจาะจงลงไปให้เห็นภาพของผลสัมฤทธิ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆ เพื่อประโยชน์กับทางฝ่ายผู้ที่รับผิดชอบนะครับทางสภาพัฒน์กับปยปและก็กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องถ้าท่านฟังอยู่นะครับ ผมก็เลยขออนุญาตลงลึกลงไปนะครับในสองประเด็นโดยเฉพาะในประเด็นที่ห้า เรื่องของประเด็นด้านสิ่งแวดล้อม ประเด็นย่อยที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ท่านประธานครับ ข้อสังเกตของรายงานความคืบหน้าด้านสิ่งแวดล้อมนั้นตั้งแต่ปีหกหนึ่งเป็นต้นมานะครับถึงปีหกสามนั้น ค่อนข้างจะมีน้อยมากนะครับในเรื่องข้อรายละเอียดของผลการดำเนินงานความก้าวหน้าต่างๆเข้าไปดูใน ฐานข้อมูลระบบ e-Menser ก็ค่อนข้างจะเบาบางนะหาไม่ค่อยพบไม่ค่อยเจอ ผมก็เลยต้องใช้วิธีลงไปดูในพื้นที่ ว่าผลสัมฤทธิ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นหน้าตามันเป็นอย่างไร ในเรื่องของประเด็นสิ่งแวดล้อมประเด็นย่อยสองประเด็นที่ผมจะนำเสนอนะครับ ท่านประธานครับสำหรับประเด็นย่อย หนึ่งจุดสี่ นั้นกล่าวไว้ถึงบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของภาค หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับท่านประธานครับขออภัยครับ พูดถึงเรื่องของการลดปริมาณขยะ มูลฝอยที่แหล่งกำเนิดจากบ้านเรือนจากอาคารสำนักงานจากสถานที่ราชการต่างๆผลสัมฤทธิ์ของ ปริมาณขยะนะครับ ดูได้จากภาพนะฮะผมก็ขอนำเสนอข้อมูลเลยนะครับว่าในปัจจุบันนี้เรามีขยะ ปีละประมาณยี่สิบเจ็ดล้านตัน ขอภาพด้วยครับ ปีหกห้าเก้านี่ก่อนการปฏิรูปนะครับ ปีหกสิบก็ยังก่อนอยู่นะครับประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกพอปีหกหนึ่งก็ยี่สิบเจ็ดล้านตันหกสองนี่เข้าปฏิรูปปีสองก็ยี่สิบเจ็ดล้านตันนะครับหกสามก็ยังยี่สิบเจ็ดล้านตัน ผมก็เลยมีข้อสงสัยว่าทำไมเราเริ่มต้นปีที่หนึ่งก็ตั้งต้นเริ่มตั้งไข่ ไม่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 ติดใจปีที่สองเนี่ยมันเริ่ม implement แล้วนะครับ แต่ปีที่สามเนี่ยมันก็ยังเท่าเดิม นั่นแสดงว่ามันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งของการปฏิรูปนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ในด้านสิ่งแวดล้อมนั้นหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเสีย หรือสิ่งปฏิกูลอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดเลย เราก็จะเห็นว่ามีขยะ ตกค้างถัดไปครับ เมื่อขยะมันยังเท่าเดิมอยู่ ทุกปีเนี่ย ผลการจัดการโดยท้องถิ่น ก็เกิดปัญหา ท้องถิ่นบางท้องถิ่นระบบที่มีอยู่เดิมเนี่ย เต็มหลุมฝังกลบ ใกล้เต็ม อีกปีหนึ่งเต็มเพราะฉะนั้นปัญหาของการผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมาก็คือระบบกำจัดที่มันใช้มานาน มันหมดอายุของใหม่ก็หาพื้นที่ไม่ได้อย่างกรณีที่ท่านจะพบว่าจากข่าวที่จังหวัดเพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์ เมื่อทางฝ่ายกรมทหารไม่ให้ใช้พื้นที่แล้วเนี่ยไปไหนนะครับก็มีการฟ้องร้องกันถึง รู้สึกจะร้องกันถึงศาลปกครองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะอะไรเพราะว่ามันจะมีสถานที่กำจัดขยะมีมันก็เกิดขยะตกค้าง เราปฏิรูปมาสามปีปรากฏว่าขยะตกค้างมันก็อยู่ปีละประมาณสี่ล้านตัน นะครับขยะเหล่านี้มันก็จะสะสมอยู่เข้าไปเรื่อยๆในอดีตคสช.เคยทำรถแมพจัดการขยะทั้งประเทศสามสิบล้านตันมันสะสมมาเรื่อย เพิ่งหมดไปเมื่อปีหกสองนี่เอง แต่ปีหกหนึ่ง หกสอง หกสามไม่มีขยะสะสมขึ้นมาอีกซึ่งสิ่งนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเอ๊ะเราปฏิรูปมันถูกทางหรือเปล่าปฏิรูปมันลดปริมาณขยะได้หรือเปล่านะครับ ผลสัมฤทธิ์ก็คือสามปีประเมินได้เลยครับดูจากปริมาณขยะขยะไม่ลดลงเลย ถามว่าตัวชี้วัด ที่กำหนดไว้ต้องมีอะไรบ้างคือกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการกำกับองค์กรปกครองท้องถิ่นในการพัฒนาระบบคัดแยกขยะ ขนส่งขยะ ตามประเภทต่างๆต้องมีผลบังคับใช้หนึ่งปีหมายความว่าปีหกหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีแล้วนะครับ ข้อบัญญัติเทศบัญญัติหรือว่ากฎหมายแม่พรบอะไรต่างๆต้องพร้อมไปหนึ่งปี ตามไทม์ไลน์ที่วางไว้ในแผนนั่นนะครับผมพยายามตามไปนะหาดูก็มีบ้างบางท้องถิ่นก็ออกข้อบัญญัติออกมาได้บางท้องถิ่นก็ไม่ออกไม่กล้าออกข้อบัญญัติเพราะว่าออกแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาการบังคับใช้ นะครับประชาชนไม่เห็นด้วย ในสิ่งต่างเหล่านั้นมันก็เลยทำให้ หนึ่งปีในปีแรกของการปฏิรูปปีหกหนึ่งนั้นกฎหมายก็ไม่พร้อมนะครับ เมื่อกฎหมายไม่พร้อมนะครับ มันก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับองค์กรปกครองท้องถิ่น ศักยภาพไม่เท่ากันท่านประธานครับอบต.ขนาดเล็กนะครับงบประมาณปีต่ำสุดเนี่ยสิบเจ็ดล้านบาท แต่ขยะก็เกิดขึ้นมากน้อยก็แล้วแต่ชุมชนหรือประชากรในนั้นถามว่าสิบเจ็ดล้านบาทเนี่ยต่อปี เงินเดือนสมาชิกสภานายกกับข้าราชการประจำ ก็ไม่ไม่เหลือแล้ว แล้วทำไงฮะขยะที่เกิดขึ้นจะกำจัดยังไงมันต้องมีรถขนต้องมีสถานที่ไปกำจัดสิ่งต่างเหล่านี้เป็นปัญหาซึ่ง องค์กรของท้องถิ่นเนี่ยไม่สามารถจะทำตามการปฏิรูปตามที่แผนปฏิรูปกำหนดไว้ได้เลยเราอาจจะมองที่ระดับสูงคือมองที่ ตัว รัฐบาลมองไปที่กระทรวงต่าง กระทรวงก็ลงไปที่กรมจากกรมก็ลงไปท้องถิ่น ท้องถิ่นทั่วประเทศ ไม่สามารถดำเนินการตามแผน แผนก็มีทั้งแผนปฏิรูปมีแผนแม่บทมีแผนจังหวัดสะอาด สามสี่แผนซ้อนกันอยู่อย่างนั้นนะครับไม่รู้ว่าจะทำตามแผนไหนประเมินมาแล้วทุกแผน นะครับเอากันจริงๆแล้วเนี่ยปริมาณขยะไม่ลดลงเลยอันนี้ก็เป็นผลซึ่ง จะกระทบในอนาคตข้างหน้านะครับ ประชาชนเองก็ขาดจิตสำนึกสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาในรากเหง้าที่มันเกิดขึ้นจากการจัดการขยะของบ้านเรา ไม่ยอมจ่ายค่าธรรมเนียมขยะ จ่ายไม่มาก จ่ายน้อยๆท้องถิ่นก็ไม่กล้าที่จะไปบังคับเก็บค่าธรรมเนียมขยะ เงินก็ไม่มีที่จะใช้ในการจัดการขยะผลสุดท้ายมันก็ปริมาณมันก็อยู่และขณะอย่างนั้นนะครับคัดแยกเสร็จ นะครับมีการดำเนินการในบางท้องถิ่นไปแล้ว แต่ปรากฏว่าเวลาเก็บเก็บรวมกันหมดเลย สุดท้ายมันก็ไปรวมกันไม่รู้ว่าเป็นขยะอะไรการใช้ประโยชน์ก็ไม่เกิดขึ้น มันจะต้องมีองค์กรมีรัฐวิสาหกิจมีใครมารับผิดชอบตัวนี้ซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครมารับผิดชอบตัวนั้นนะครับ ผมขอไปประเด็นเรื่องของประเด็นที่สองบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบภาคเอกชนในการจัดการขยะอันตรายชุมชนตั้งแต่ต้นทาง ท่าน สไลด์ไปที่ขยะ ข้ามไปเลยครับอันนี้อันนี้เป็นประเด็นที่เป็นปัญหาซึ่ง ท่านขับรถไปท่านอาจจะเห็นว่าตามร้านรับซื้อของเก่าจะมีตู้เย็นมีโทรทัศน์ตั้งอยู่บนฟุตบาทเต็มไปหมดเลยท่านดูได้จากนนทบุรี ลองเข้าไปดูตามซอยต่างๆ ขยะพวกนี้เป็นขยะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ปัจจุบันนี้มีมากนะครับปริมาณขยะอันตรายชุมชนนี้เขาบอกปีละประมาณ หกแสนห้าหมื่น ตัน เป็นขยะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ก็ สี่แสนกว่าหมื่นตันนะครับเป็นขยะเล็กๆพวกถ่านไฟฉายแบตเตอรี่หลอดไฟฟ้าเนี่ยประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะฉะนั้นปัญหาก็มันหลักใหญ่ก็คือว่าถ้าเราไม่สามารถจัดการกับขยะเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ให้จบลงไปได้เนี่ย ขยะอันตราย ไม่ลดลงแน่นอนเพราะมันตั้ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ถามว่าปัญหาอุปสรรคของการจัดการมาจากอะไร อันที่หนึ่งคือเรื่องของกฎหมาย นะครับถ้าไม่มีกฎหมายเนี่ยเพราะว่า เรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นั้นการผู้ผลิตคือภาคเกษตรกรรมเออภาคอุตสาหกรรม ภาคอุตสาหกรรมเป็นผู้ผลิต เพราะนั้นโดยหลักการสากลแล้วคนที่คอยเกิดมลพิษเนี่ยจะต้องรับผิดชอบอันนี้เป็นหลักสากลยึดกันทั่วประเทศแต่ว่าเราทำไม่ได้นะครับภาคเอกชนไม่ยอมรับสินค้าที่ใช้แล้วกลับคืน อันนี้ก็พยายามทำกันมานานเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถามว่าทำไมก็ยังไม่มีกฎหมาย ไม่มีอนุบัญญัติที่เข้ามาสอดรับตัวนี้ อันนี้เป็นประเด็นหลักเลยแล้วก็พรบฉบับนี้ถ้าผมจำได้เนี่ยสิบกว่าปีแล้วครับ สมัยไหนมาใครมาเป็นรัฐบาลก็จับต้องอันนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็ทำตัวนี้ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เสร็จแต่ก็น่าภูมิใจตรงที่ไปค้นในอีเวนเซอร์ ปรากฏว่ามีโครงการร่างพรบเครื่องใช้ไฟฟ้าและซากอิเล็กทรอนิกส์ ปีหกสามถึงปีหกสี่ โดยปกติแล้วพรบฉบับนี้มันควรเสร็จตั้งแต่ปีแรกแล้ว แล้วมันก็เคยทำมานานแต่ปัญหาคือการรับฟัง ความคิดเห็น เอกชน ธุรกิจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับพรบฉบับนี้ แต่ถามว่าถ้าไม่เห็นด้วยไม่มีพรบเนี่ยเราจะจัดเก็บยังไง โอเคกระทรวงสาธารณสุขนะการรับผิดชอบเรื่องของขยะอันตรายจากชุมชนหรือมูลฝอยที่เป็นพิษเป็นรายชุมชนนั้นมีอยู่สองกระทรวงหลักคือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อม มีกระทรวงที่ข้างเคียงคือกระทรวงพาณิชย์กับอุตสาหกรรม ตอนนี้เราตกลงกันว่ากระทรวงทรัพยากรจะต้องออกพรบกำจัด เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์กระทรวงสาธารณสุขออกกฎกระทรวงว่าด้วยการจัดมูลฝอยที่เป็นพิษอันตรายจากชุมชนกระทรวงสาธารณสุขออกกฎกระทรวงออกมาแล้ว แบ่งของเสียออกเป็นห้าประเภทแต่นั้นมีประเภทที่ห้าเนี่ยเป็นประเภทหลัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของขยะทั้งหมด อันตรายทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ย กลายมาอยู่ที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมมลพิษ ไม่ดำเนินการนะครับก็เพิ่งจะมาดำเนินการปีหกสามนี่ปีหกสี่ก็จะสิ้นสุดปีหกสี่แล้ว ยังไม่เห็นวี่แววของพรบฉบับนี้เลยทราบข่าวว่ารับฟังความคิดเห็นอยู่อาจจะต้องผ่านกฤษฎีกา นะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญท่านประธานครับ ฝากไปทางสภาพัฒน์มีท่าน มีเกี่ยวกฎหมายมาพรบออกมาแล้วเนี่ยไม่มีอนุบัญญัติเนี่ยมันไม่ work เพราะบางมาตรานั้นมันไม่สามารถเขียนละเอียดลงไปได้ มันต้องมีปลีกย่อยเพราะนั้นเมื่อพรบออกมาสมมุตินะครับว่าปีหกหนึ่งหกห้าเป็นปีของการปฏิรูป ด้านสิ่งแวดล้อมเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมนะฮะ หกสี่กฎหมายแม่ยังไม่ออกพรบยังไม่ออกนะครับ เมื่อถ้ามันออกมาปีหกสี่สิ้นสุดเนี่ยบอกว่า เวลาสิ้นสุดของการพัฒนานี่กันยานี่เดือนหน้ากันยาแล้วถามว่ากฤษฎีกาว่าไงครม.ว่าไง เมื่อประกาศใช้แล้วเนี่ยมันก็มีข้อยกเว้นบทเฉพาะกาลอีกว่าจะต้องออกอนุบัญญัติภายในเท่าไหร่หนึ่งปีหรือหกเดือนก็แล้วแต่ อนุบัญญัติไม่ออกมันก็พรบแทบจะไม่มีประโยชน์เลยเอาไปใช้ไม่ได้เพราะไม่มีรายละเอียดลึกลงไป กระทรวงสาธารณสุขทำรอไว้แล้วเฉพาะสี่ประเภทแรกประเภทเล็กๆสามร้อยละสามสิบห้า แต่ว่ามาเจอหกสิบห้าร้อยละหกสิบห้าเข้า ดำเนินการไม่ได้เพราะไม่มีกฎหมายสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องฝากนะครับ ทางสภาพัฒน์นะครับอันนี้ผมลงลึกไปให้เห็นเลยว่า ปัญหามันก็ทั้งวิเคราะห์ได้ปัญหาแรกก็คือว่า ก็ยังไม่มีการออกกฎหมายข้อบังคับใช้และการบังคับใช้กฎหมายเป็นประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองคือการมีส่วนร่วมของเอกชน ยังไงก็ต้องสร้างให้ได้ ผมได้ฟังข่าวว่า เหรียญโอลิมปิก ทั้งทองทั้งบรอนซ์ทั้งเงิน ทำมาจาก hazardous waste คือขยะอันตราย ทำไมญี่ปุ่นทำได้ มือถือของญี่ปุ่นทั้งหมดมันจะมีทองปนอยู่ เขาสกัดมาเป็นเหรียญทองได้ เพราะอะไรเพราะเขามีการรวบรวม ขยะเหล่านี้เนี่ยเป็นกอบเป็นกำไม่ให้เล็ดลอดอะไรไปเลยเพราะฉะนั้นตู้เย็น ทีวีคอมพิวเตอร์ส่วนนี้จะมีส่วนประกอบของโลหะโลหะหนักโลหะบางอย่างที่เป็นประโยชน์ ถ้าเรารวมมาได้เนี่ยมันเป็นเงินเป็นทองมาได้ถึงแม้ว่าจะไม่คุ้มไม่คุ้มค่าแรงแต่มันก็ต้องทำเพราะ เราต้องแก้ปัญหานี้ไม่มิฉะนั้นในอนาคตท่านจะเหมือนกับสหรัฐอเมริกาเมื่อ สี่สิบ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ที่พบปัญหาเรื่องของขยะอันตรายที่ฝังกลบในดินมีผลกระทบต่อคนที่อาศัยอยู่บนผิวดิน เราไม่อยากให้เกิดกรณีอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ประเด็นของ หนึ่งจุดสี่ ดูผลสัมฤทธิ์ตอนนี้ ยังไม่มีเลย ทำตามมีตามเกิดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติรับคืนตู้เย็นรับคืนคอมพิวเตอร์แต่อยู่ที่กระทรวงตั้งไว้ ถามว่าในท้องถิ่นในชุมชนมีการดำเนินการไหมไม่มีครับ ทำไมท้องถิ่นไม่ทำเพราะ เขาก็มีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณเรื่องบุคลากรขณะเดียวกันผู้ที่ผลิต เอาของมีพิษเอาสารพิษออกมาให้ประชาชนใช้ ก็ไม่รับผิดชอบเพราะมันจะมีผลไปถึงราคาต้นทุน ในการรับผิดชอบของจะแพงคนจะไม่ใช้ท่านประธานครับกระทรวงพาณิชย์ต้องเข้ามาดำเนินการอุตสาหกรรมต้องดำเนินการเพราะฉะนั้นในสองประเด็นที่ผมเจาะลึกก็เป็นตัวอย่างเรื่องของสิ่งแวดล้อมยังมีอีกหลายประเด็นโอกาสข้างหน้าผมคงจะนำมาเสนอท่านโดยการลงไปดูพื้นที่จริงลงไปดูกองขยะ ลงไปดูสภาพของการจัดการจริงๆแล้วมันจะรู้ว่าผลสัมฤทธิ์ที่ตั้งไว้นั้นไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ สามปีผ่านไปเหลือเวลาสองปีถ้าเร่งทำได้ก็น่าจะเป็นบุญ นะครับกับประเทศไทยแต่ผมมองแล้วกฎหมายไม่มีกฎหมายออกไม่ได้นี่คือประเด็นที่อยากฝากทางสภาพัฒน์และผู้ที่เกี่ยวข้องครับขอบคุณครับ